เหลือไว้ประมาณสองนิ้วเนาะสองคอคอมือ
สองนิ้วครับสองขอมือครับ
อันนี้ขั้นตอนการเลือกไม้ไผ่แล้วนะเออไม่
ครับ เออที่นี่เบิ้งตาจะไหนครับ ว่าจะถือทางบ่ถือทางก็คือ
นี่ในตา
นี่ต้องเอานี่ครับ ตัวนี้ตัวตัวอ่ามันสีสี่ขึ้นไป
เออ
อ๋อจั่งซี้
ต้องสี่อย่างนี้นะครับเนาะ
ซี้จั่งซี้เออ
แมนครับต้องตัดฝั่งนี้
ครับแมนครับ
อ่าได้
ถ้าถ้าตัดอีกฝั่งหนึ่งบ่ได้
ได้มองแล้วครับบาทเนี่ย
อา
ครับ
จานเลยบาท
สุดยอดเลยครับเออโอเคครับอันนี้เลื่อยเนาะเลื่อยให้ได้แล้วเลื่อยเลื่อยได้แล้วไม้ไผ่นี่เราเราเลื่อยแล้วเราได้ล้างบ่หรือว่าเป็นธรรมชาติเลยครับ
บ่บ่ได้ล้าง
เออ เพราะว่าคันล้างมันสิบ่ได้กลิ่นธรรมชาติ
เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็
เออแค่แค่เซ็ตทำความ
เช็ดๆใช่ไหม
เช็ดเช็ดครับ
สะอาดเลย
อ๋อ
แล้วก็เบิ้งข้างในให้ใสสะอาดครับ
อ๋อ
ครับครับ
โอเคครับหลังจากเลื่อยแล้วก็สิไป
กรอกข้าวสาร แล้วก็ใส่
จังหวะนี้สำคัญเออเน้นออกมาเยี่ยมันแตกนะครับเนาะ
ใส่น้ำกะทิ ครับนี่นี่นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ได้ป่ะครับนี่เบิ้งเอ่อเบิ้งจากสีของบังเลยนะครับ
ได้ได้ครับ ครับ
ค่ะ
พานนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อสีขาวสะอาด
เออสะอาด
พานนะครับ
โอ้ มีเตือกมีหยัง
ครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเขาจะเอาบังนี่นะครับ ไปทำการกรอกนะครับกรอกข้าวสาร
ไป กรอกใส่พุ่น เออเออ
กรอกข้าวสารนะครับ
โอเคครับหลังจากเพิ่นตัดแล้วสิกรอก
อ่าเดี๋ยวนี้
อันนี้ตัวเพิ่นสิอันนี้แล้วเดี๋ยวผม เฮ็ดแล้วก็สิมากรอก
จ้าอันนี้บาง
อ่าตัวข้าวสารนี่เขาจะไหนครับพี่สมคิด
เอากะกะประมาณนี้นี่นี่กรอบ
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าตัวตัวข้าวสารกับตัวน้ำน้ำหวานนี่
เข้ามามา
โอ้หอมแรง
แยกกันบ่ครับ
แยกกันแยกกันกับกรอกข้าวสารก่อน
ข้าวสารนี่เฮาเฮาเฮ็ดจังไดครับเฮามา
มาก่อนค่ะ
จักชั่วโมงครับเนี่ย
จะประมาณให้มันให้รู้ว่ามันนิ่มส่ำส่ำเรานึ่งข้าวหั่นล่ะ
เอามาสัมผัสว่านิ่มนะครับเนาะเ
ค่ะ
แม่น
ป็
ค่ะ
แม่นส่ำอันนี้เป็นข้าวเหนียว
นข้าวเหนียวนะครับเนาะ
ค่ะ
ส่ำเรานึ่งข้าว
ถ้ากันได้ข้าวเหนียวใหม่ยังสิยังสิแซ่บ
แต่ข้าวเหนียวใหม่ค่ะนี่
ข้าวเหนียวใหม่บ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ค่ะข้าวเหนียวใหม่
อ่า ก็คือเขาจะกรอกหลายซับเลยครับบัดเนี่ย
ค่ะ
ประมาณแค่นี้
อ๋อ บ่ให้มันเต็มแรง
กรอกเข้าไป
แม่นแม่น
จงไว้ประมาณคอนิ้ว
พอ
ค่ะ
ประมาณสักสามคอนิ้ว
นิ้วหนึ่งก็ประมาณ สองนิ้ว
ค่ะ
อ่าสองนิ้วแทะแทะแบบนี้
จ้า
หลังจากนั้นเฮ็ดจะต่อครับบัดเนี่ย
อันนี้ก็กรอกกรอกน้ำกะทิ
ใส่น้ำ โอ
น้
น้ำกะทิ
้
ำน้ำนี่มี
ใบเตย
ใส่ใบเตย
อย่างนะครับส่วนผสมคือมีอย่างนะครับ
ส่วนผสมก็คือมี ไอ้น้ำตาล
อา
กะทิ
อา
กะทิแล้วก็อันใส่เกลือน้อยนึงให้
อ่
ใส่เกลือให้มันมัน
ให้มันนัวๆแหน่จัก
า
เออ
หน่อย
เอาไปต้มเหรอครับ
อา
บ่บ่ได้ต้ม
เออ
เอาไปเฮ็ดจังไหนเนี่ย
ปกติก็ไม่ได้ต้มเขาก็เอาสดๆ
ผสมเลย
ให้ให้
ใช่
เหรอครับ
มันละลายเพื่อ
ผสมเลยแล้วก็เอาใบเตยนำมันจังจัง
อ๋อ เอาน้ำตาล
อ๋อค่ะ
หอม
ไปต้มเพื่อให้มันละลายแล้วครับ เอามาผสมกับ
บ่ได้ต้มให้ละลายน้ำ
กับน้ำตาลนี่คนใส่เลย
อืม
เคี่ยวเคี่ยวเทใส่เลยแล้วก็เคี่ยวใส่เลย
เอาแบบ น้ำเย็นใส่น้ำตาล ให้มันละลายแบบบ่ต้องผ่านความร้อน
แม่น แม่นค่ะบ่ต้อง
ค่ะ
อ๋อครับ
ผ่านความร้อน
ครับ
ก็เอาใบเตยใส่
ครับ
น้ำใบเตยใส่ให้มันหอม
น้ำใบเตยใส่นะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับแทนที่จะใส่น้ำเปล่านี่คือใส่น้ำต้มใบเตย
ค่ะ
ใช่ๆเอา
ค่ะ
มาละลายน้ำตาล
เอาน้ำ กะน้ำกะทิเลย
ค่ะ
แม่นแม่นใส่น้ำ
อ่าน้ำกะทิเลย
ครับ
นะครับ
กะทิน้ำกะทิก็
โอเค
อ่า
หลัง
ทำการ
หอมครับ
จากใส่แล้ว
ระหว่างนี่คือหอมแห้ง
แล้วก็
ก็
กรอก
สัดส่วนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สัดส่วนประมาณให้ให้ ให้มันล้นเข้าจักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
โอ้ หอม ๆ ๆ พี่น้อง นี่
ร่นเขาจักหน่อยหนึงนะครับ
เออ
ส่ำเรา ส่ำเราหุงข้าวอะนะ
อา ค่ะ
ครับ
หุงข้าว
ค่ะ
หม้อไฟฟ้านั่น
ค่ะอ๋อ
ครับ
ไม่
หลังจากนั้นเรา
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เนี่ยหลังจากได้แบบนี้แล้วไปจังไดต่อครับบ้าเนี่ย
หลังจากนั้นเราเอาหยังเอาเอาหยังปิดครับบัดนี้
ก็ก็เอา เอานี่ปิด
ค่ะ
นี่บ่ครับ
มันสิมีใบ
จ้ะ
วัสดุในการปิด
วัสดุในการปิด
มีอย่างไรครับ มีอย่างไรครับ
ใบ ใบ ใส่ใบตองหรือว่าใส่อันนี้ก่อนครับ
ใส่ใส่ใบ อันนี้แหละ พับ ๆแล้วก็อันนั้นมะ
อา
เปลือกมะพร้าว แล้วก็ใบเตยห่อ
ค่ะ
หรือใบตองก็ได้
ค่ะ
บ่มีใบเตยก็เอาใบตอง แต่ใบเตยมันจะหอม
ค่ะ
อ๋อ ก็คือนอกจากเอ่อรักษาความ
มันจะหอม
อ๋อ
สะอาดแล้วก็คือความหอมน้ำนะครับ
ใช่ๆๆคือความหอมนำ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวใบเนี่ยมันจะมันจะสะอาดนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะๆล้างล้างเรียบร้อย
ผิวสัมผัสมันมันดีนะครับ
มันจะมัน
อ่า หลังจากนั้นก็
แต่อันนี้ปกติเพิ่น
เอามาห่อกับนั่นบอก
ก็สิ จุ่มน้ำ จุ่มน้ำบ่ให้มันอันนั้น
ครับ
เออไม่
ค่ะ
บ่ให้มันเป็นขุย
เอามาห่อกับ กับอ่า
เนี่ยก็ห่อ
ขุยมะพร้าว
ค่ะ
แบบเนี้ย จ้ะ
นี่ โอ้
ห่อแบบเนี้ย
ปึ๊บ
ก็ห่อเป็นสอง
อ่า
สองสองชั้น
ให้มัน ให้มันสะอาดนะครับเนาะ
ห่อให้มันสะอาดใช่
ค่ะอ๋อ
ๆ
นี่ก็หลังจากนั้นก็
เนี่ย
ยัดใส่บ้องเลยบัดนี้
อ้าวหลังจากสะอาดแล้วปั๊บ
แล้วอันนี้ ก็ยัด
เออ
อย่าใส่
ปิด
นี่คือ
อืม
อาเออ
สู่เลยเออ หลายโพดย่านแต่
เออ
หลายหมด
บ่นัวนะครับ
ย้านมันนัว
ย่านบ่นัวหลายโพดอ่ะ
ใส่น้ำหลาย
เออโอเค
หลังจากนั้นก็นำไป
เอาไป นี่ไง
มาครับ ไปใส่
เออ
มาใส่มา
นี่ล่ะ
โอ้
เผาครับ มาอยู่กระบวนการ
นี่ล่ะ
เออ
เผาครับ
เออ
นี่
ครับเอามาวางไว้ครับ
โอ
นี่วาง้ไว้ปึ๊บเฮาฮู้ว่ามันสุกหรือบ่สุกเนาะ
เผานี่ เออ ทีนี้
นี่เดี๋ยวโทษเด้อ
ค้างโดนปานใดครับ ประมาณโดนบ่ครับ
ตรงตรงบึง
เอาไหมนะครับ
ประมาณเฮา
อา
เดี๋ยวไปไปไปตักมาไหมนะครับ
เฮาเบิ่งจังซี่นะ นี่นี่นี่เฮาเปิดเบิ่งคือเฮานึ่งข้าวนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ครับ
เฮาเปิดเบิ่งปึ๊บจังซี่เนาะ
ค่ะ
เฮาก็อ่านเปิดเบิ่งปึ๊บนี่นี่นี่
ค่ะ
นี่แสดงว่ามันสุกแล้วนี่แบบนี้นี่
เอาเอามาว่างอยู่นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ
นี่แบบนี้มันสุกแล้วนี่นี่
เนี่ยครับเอาเอามาว่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
อ่า เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามมาครับ
เออ
นี่นี่นี่แสดงว่ามันสุกแล้วปึ๊บ
อ๋อ ค่ะ
นี่นี่นี่สุกแล้วครั้บ
โอ อันนี้โดนโดนบ่ครับ
พอสุก
ใช้เวลาโดนแหน่บ่ครับในการ
ประมาณสัก
สักพักหนึ่งก็ค่อยพลิก
ประมาณจักนาทีครับ
ประมาณสักสิบนาทีว่างั้น
10 นาที ประมาณ 10 นาทีก็สุกอ๋อ
ถ้าเราใส่ฐาน
โอเคเนาะ
เออใส่ฐาน
หลังจากอันนี้น้ำจั่งซี้แล้ว
เอาจากแล้วปุ๊บพอสุกแล้วปุ๊บ
เราไปไสต่อครับบัดนี้
เราก็เอามาวางไว้นี่ให้เขาทำเลย
เอาไปก่อน ทำให้มันเย็นก่อนทำให้มันเย็นก่อน
เออ
พวกเขาอันนั้นเลยนี่เขา
เออ
คนพาก็พาคนเหลา
ก็มาวางไว้นี่ปุ๊บ
เออ
ก็เหลา
พอพอมันเย็นปุ๊บพอมันเย็นปุ๊บเขาจะผ่าผ่าออกปุ๊บ
แผนกเหลา ผ่าจั่งซั้นก่อน
แล้วก็แล้วก็เหลาเหลาให้มันบางเวลาเราปอกออก
เหลา
มันไม่เย็นไม่ได้
มาจะให้มันมี
เออ
ครับมันห่อนมือ
ผ่านี่คือผ่าจั่งซี้ก่อน
ครับครับ
เออผ่าจังสี่น่ะ
เออ ค่อย
ผ่าออก
ผ่าหยาบแล้วก็ผ่าสวยงาม
เออนั่นเหลาแล้ว
ผ่าแล้วค่อยมาเหลาจั่งซี้
มาปอกก่อนปอกเปลือกนอกแล้วก็ค่อยเหลา
เออ อาอ๋อ
แต่ขั้นตอนนี้ก็
ใช่ต้องพูดความตรง
ยังห่อนอยู่นะครับเนาะยัง
เออ
ครับ
ห่อนอยู่
ตอนนี้รอให้มันเย็นก่อน
ค่ะ
พอทำไปเรื่อย
ค่ะ อู้ กระต่ายอย่างงามเลย
ก็มาปอกข้างนอกออกก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเหลาให้มันบาง
โอเค อันนี้คือขั้นตอนการเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ขั้นตอนนี้ต้องระวังไปไพ่บาดมือนะ
เออ ดี
อันนี้คือกระบวนการการพาหยาบหยาบก่อนแล้ว
หลังจากนี้สิสิมาเลือกนะเออ
จะ
ก็มา
นี่
ได้จะ
ละเอียด
ครับหลังจากนี้ก็จะได้
นำ นำมาเหลานะครับเนาะ
นี่เราก็จะได้บังคลามแบบเพิ่น
เดี๋ยวพี่นาซึ่งไปตัดตั้งแต่เริ่มตัดเลยเด้อ
ค่ะ โอ้ได้ได้ครับได้
เด้อพี่นาเด้อ
ครับผม
ประมาณสิประชาประชาสัมพันธ์แบบ
เออ ก็
ที่จัดให้ราชพัฒน์มันจะเป็นกรรมการนะ
เรานี่เขาต้องเหลาบาง
ครับผม
พี่นาจะให้มาตัดสิน
เราบางเพื่อนบอก
ก็
นำ
อันนี้ก็ที่
บอกได้นะครับ
สามารถสามารถใส่มือฉีกได้เลยนะครับ
นะครับ เนี่ย
ครับครับครับแมน
เพิ่นก็สิเฮ็ดพูดนะครับบ่แม่นแต่เฮือนนี่แหละเฮ็ดเบิดบ้านครับ
ไปครับทุกทุกชุมชน
กะว่าบีบ
ทุก
ไปทุก
บีบ
ชุมชนนั่นแหละเพิ่นเฮ็ด
หลังคาแล้วก็จะเป็น
นะครับเนาะ
ค่ะ
เอ่อ
ชุมชนที่
แม่แม่แม่
ค่ะ
ที่เราจะต้องทำร่วม
จะเหลาประมาณ
ค่ะ
กัน เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาไปออกวัด
ค่ะ ก็
ไป
ออกไปที่ศาลาวัด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแจกจ่ายพี่น้องที่มาจาก
ค่ะ ค่ะ ทางอื่น
อ่า
นิ่มนะครับเนาะ
ต่างถิ่น
ผมผม
ครับผม
ครับ
สัมผัสเบื้องนี้มันจะนิ่ม
โอเคครับดีครับ
แม่นแม่น
อันนี้ก็คือ
บอกได้ครับ
พี่น้องที่เมืองมาคือกระบวนการ
แต่ระหว่างที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับหอมนะครับเนาะ
เฮ็ดบั้งข้าวหลามนะครับตั้งแต่การ
ครับ
หอม
อ่ะซิมมึงก่อนมา
เลือกไม้
ครับ
เลยครับ
การกอก
เรื่องใหม่
มีต้อง
บั้ง
ครับ
ซิมมาแล้ว
การเผา การพาการ
นี่
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝาก
ในการเฮ็ดให้สวยงามเนาะนะครับโอเคพี่น้อง
ผู้ชิมก็ชิมว่าอร่อย
ผู้ใดที่ติดตามเนาะนะครับ อยากมาเมืองวิถีชีวิต
มื้อนี้
อ่าการ
กับมาที่
พากันเฮ็ด
ปอก
บ้าน
จักหลังคา
ปอกเปลือก
พลปลัด
เรือนครับ
อ่าการปอก
พี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดประมาณจักหลังคาเรือน
บน บนปลัดนะครับเนาะ
น่าจะหมด
นี่
ก็มี
หลังคา
ทุกๆหลังคากับประมาณกับสองร้อยครับ
หมดทุกหลังคาละสองร้อยกว่านั่นแหละ
สองร้อย
อ๋อโอเคครับ
สองร้อยกว่า
กว่า
โอเคครับพี่น้องเนี่ยเอาบรรยากาศการเฮ็ด
แต่แต่ละแต่ละหลังเนี่ยเพิ่นเฮ็ด
นะครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบไม่ต่ำ
บังข้าวหลามมาให้พี่น้องได้เมืองนะครับ
เอ่อแต่ละ
กว่ายี่สิบ
เด้อแต่
หลังอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำ
ก็เป็นภูมิปัญญาเป็นสังฆทาน
ประมาณ
กว่า
เนาะ
สามสิบถึงสี่สิบ
สามสิบนี่แหละ
สังฆทานข้าวหลามนะครับถึงไปเฮ็ดทุกปีช่วงเดือนตุลานะครับช่วงนี้นะครับช่วงเดือน
หลังครับเพราะว่าจะต้องเอาไป ห้า เอาไปถวายวัด
ครับครับช่วงช่วง
ตุลาช่วง
ต้องเอาไปถวายวัด
ช่วงจะจัดเทศกาลช่วงช่วงนี้ครับ
อ่า
ประมาณ
โอ
ช่วงเดือน
ประมาณ
เคครับผม
ตุลา
ร้อยกว่าหลัง
นะครับ
โอเค
มัน
เออ
ครับพี่น้อง
สองร้อยหลัง
สองร้อยหลังแล้วพี่แต่ละหลังนี่เฮ็ดประมาณประมาณสามสิบ
อยู่ดีมีแรงครับไอเอาภูมิปัญญาวิถีชีวิตที่เพิ่นนะครับ สืบต่อมานะครับ
สามสิบเอ่อ
หลายสิบปีนะครับนะครับแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ
รวมๆแล้วหมู่บ้านเฮานี่
เพื่อที่จะเอาข้าวหลามเนี่ยนะมาสู่พี่น้องได้ทั้งอื่นทั้งไกลได้กินนะครับ
สองร้อยกว่า แล้วจะมีจะมีบ้านขวามาด้วยมาร่วมด้วยจะมีบ้านจำเริญ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งในในยะหนึ่งก็คือเป็นนะครับความหักความสามัคคีให้พี่น้องได้ได้สืบสานประเพณีด้วยกันนะครับ
โอ้รวมแล้วมันน่าจะ
เป็นพันมั้งครับ
พ่อแม่พี่น้องเอื้อยอ้ายเพิ่นก็สิได้มาร่วมกันนะครับอ่าในการเฮ็ด
เป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยเนาะ
นะ
ครับครับ
นี่
ซึ่งเบิดบ้านมาเฮ็ดด้วย
เพราะว่าแต่ละ
เวลาเขาเขากินเขาจะ
กันนะครับ
สามสิบบางบาง
ปอกอย่างนี้
ครับ
บาง
นี่นี่เขากินเขาจะปอกอย่างนี้
อย่างน้อยนะนี่ อย่างน้อยนี่สามสิบ
ค่ะ ค่ะ
ปอกออกมาปุ๊บนี่ปอกออกมาปุ๊บนี่
ค่ะ
แต่แต่เฉพาะ
เพราะส่วนมากบาง
มันจะมีตรง
เฉพาะ
บางบางบางเล็กๆ
ขาวๆมันติดออกมาปุ๊บนี่
ส่วนใหญ่นี่ประมาณ
ก็เยอะ
ติดออกมาปุ๊บนี่
หลังคาละแปดสิบกว่า
เราก็เบะเออกินได้นี่เราก็เบะออกมากินนี่
ครับผม
คือว่า
โอเคครับโอ้ชิมมังอะ
นี่นี่นี่อ่าชิมชิมชิมดูอ่า
โอเคครับ อยู่ดีพี่แห้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะซิม
เออขั้นต่ำ
เออมันจะซิม.
ข้างหนึ่งกัน